โอเคนะก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะอยู่ผม G.Sucker นะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft Pocket Edition นะ เกมแบบที่มีชื่อว่า The Lava River นะโอเค นะฮะ แบบนี้นี่ part เดียวจบแน่นอนมั้งนะฮะ Made by Levy หรือเปล่า ช่างมันนะฮะช่าง ช่างมันนะครับโอเค เนี่ย Thanks for playing นะโอเค let's go นะ Run fast boot on guard เดี๋ยวเรามองไม่เห็น โอเค อ่ะเขาบอกให้ตีนะฮะ ตีแล้ววะตีนี้ เอิ่ม เนาะ จับก็จับ อือหือ โอ้ย พอ กำกำเสียงดังเกิน โอเคนะเอาใหม่ ไอเวนี้ โอเคนะ ซอมบี้มาทำเราเจ็บแสบมากฮะ โอ้ยกระตุก กระตุกนี่ไม่ใช่อะไรแมปไม่โหลด คุยกันแล้วหน่อยเนี่ยโอ้ยแต่แต่ ออกไปให้พวกโง่ โอ้ยติดไฟ ไม่ไหวแล้วเว้ย อ้าย เป็นไงเป็นกันวะ อ๋อ จี จี ว่ะ รีบไปนะรีบไป โอเค มันตามมาได้ไงวะ ไอเวรเอ้ย โอ้โอ้โทษทีหลุดเลย กำ ปลอดภัยนะโอเค กูวิ่งละงานนี้ โอ้โห เพื่อนกูมาละ โอ้ย เวนเอ้ย แบบนี้นึกว่าจะ easy แหมนี่ไม่ยาก ไม่ไม่ยากที่ไหนละไม่ยาก อะจูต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 ูจูมีจูมีจู เดี๋ยวแล้วเวแล้วเวแล้วเวแล้ว ต้องรีบมาซอมบี้แม่ง โคตรฉลาดเลย โอ้ย รีบไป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  มันน่าจะจี easy เลย ไปแล้วเว้ย รอบนี้เรามาแบบเซียนนะ หืม เรามาแบบเซียน <coughs> จำมาจำ จำรัวรัว ได้ยินเสียงแว่วแววดังมาแต่ไกลๆ โอ้หนูว่าแบบเนี้ย แต่ที่กูจำได้นี่กูตายหลายรอบแล้วไม่ใช่หรือไง ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว ว่าไว้เรเวลนะ เอชยู คอนี่คืออะไรวะ กวนตีนกูอีกแล้วเนี่ย เราจะไฟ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  เออนะฮะก็ สำหรับแบบนี้นะก็ จบกันไปนะฮะ ด้วย คำว่าฟักอยู่นะที่อยากจะพูดกับคนสร้างนะ โอเคนะชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ <coughs> ใครที่แบบสร้างแบบอยากให้ผมลองมาเล่นแบบคุณก็ สามารถเม้นได้นะส่งลิงก์ ไว้ก็ได้นะ โอเค สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ต้องขอตัวลา ก่อนไปแล้วไปก่อนนะก็ สำหรับวันนี้นะ G-Sucker อย่าลืมซักผ้าให้แม่ทุกคนนะฮะ ว้าว